Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เราไม่ทิ้งกันรอบ 2สำหรับกลุ่มตกหล่นอาจได้เงินไม่ถึง 15,000 แต่ยังมีลุ้นแจกรอบ 2 แน่นอนเผยแล้วกลุ่มตกหล่นเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com อาจได้เงินไม่ถึง 15,000 บาทเหมือนกลุ่มที่ได้ก่อนหน้านี้ แต่ยังมีหวังเปิดลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบ 2 ชี้ต้องรอดูสถานการณ์หลังคลายล็อกระยะ 5 ล่าสุดวันที่ 9 กรกฎาคม 2563 กรุงเทพธุรกิจรายงานว่า นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยความคืบหน้า ความหวังของหลาย ๆ คนเรื่องการแจกเงินเยียวยาเพิ่มอีก 1 เดือน หรือการเปิดลงทะเบียนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com รอบที่ 2 นั้น ซึ่งได้ระบุว่ามาตรการดังกล่าวอยู่ในกรอบความเห็นชอบของมติคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติไว้ 16 ล้านราย โดยแบ่งเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้ว 15.1 ล้านราย และอีก 300,000 ราย เป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจากการคัดกรองแล้ว มีผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 302,160 คน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการใด ๆ ซึ่งขณะนี้สสค อยู่ระหว่างการพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกการช่วยเหลืออย่างชัดเจน ก่อนส่งให้คณะกรรมการการกลั่นกรองการใช้เงินกู้พิจารณาใน 1 เดือน เพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือการเยียวยาต่อไป สำหรับรายละเอียดการเยียวยากลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกัน 302,160 ราย จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจำนวน 3 เดือน รวมเป็นเงิน 15,000 บาทต่อคนเหมือนกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียน 15.1 ล้านคนก่อนหน้านี้ เพราะลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกัน